บทที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบแปด หลังจากรีบบินมาสิบชั่วโมงเย่เฉินก็กลับถึงจินหลิง ณ จุดนี้ตระกูลเหอพร้อมด้วยนินจาที่ตระกูลอิโตะส่งมาได้ร่วมมือกันสืบหาเบาะแสทั้งหมดที่นำไปสู่การจากไปของเซียวซูหลัน แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์กระบวนการที่ซับซ้อนเช่นนี้ก็ยังยากที่จะเข้าใจ ยิ่งไปกว่านั้นดังที่ซูรัวลี่กล่าวไว้เบาะแสแต่ละอย่างก็เหมือนเขาวงกตที่ไม่มีที่สิ้นสุดยิ่งเดินตามมากเท่าไหร่เส้นทางก็ยิ่งสับสนและงุนงงมากขึ้นเท่านั้น เย่เฉินรู้ว่าเรื่องนี้คงใช้เวลามากกว่าหนึ่งหรือสองวันแต่เสียงตอบรับที่ได้รับยังคงน่ากังวล ดังนั้นเมื่อลงจอดเขาจึงโทรหาหลินหว่านเอ๋อทันทีเพื่อสอบถามว่าเธออยู่ที่ไหน เป็นเวลาหนึ่งทุ่มเย็นวันศุกร์หลินหว่านเอ๋อบอกเขาว่าบ่าวอยู่ที่คฤหาสน์จือจินค่ะคุณชายท่านมีอะไรหรือเปล่า เย่เฉินกล่าวว่าผมอยากขอความเห็นจากคุณหลินเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องครับสะดวกไหม ได้สิหลินหว่านเอ๋อกล่าวอย่างเฉียบขาดคุณชายมาได้เลยบ่าวจะเตรียมชารอท่าน เย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาให้หงห้าและเฉินเจอข่ายออกเดินทางไปด้วยกันแล้วขับรถอีกคันที่คนของเฉินเจอข่ายส่งมาตรงไปยังคฤหาสน์จือจิน เมื่อถึงคฤหาสน์จือจินก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วบรรยากาศเงียบสงบมากหลังจากได้รับแจ้งเหล่าจางและชิวยิงซ่านรวมถึงภรรยาของเขาก็รออยู่หน้าทางเข้าอย่างเงียบๆถึงแม้พวกเขาจะอายุแปดสิบกว่าแล้วแต่พวกเขาก็ปฏิบัติต่อหลินหวานเอ๋อด้วยความเคารพและนับถือดุจบุตรต่อมารดายิ่งไปกว่านั้นความเมตตาที่เย่เฉินมีต่อพวกเขานั้นยิ่งใหญ่พวกเขาจึงไม่กล้าละเลย เมื่อเห็นเย่เฉินชิวยิงซ่านก็ก้าวออกมาข้างหน้าและกล่าวอย่างเคารพว่าท่านเย่ท่านมาแล้วเชิญครับ เย่เฉินยิ้มและพยักหน้าแล้วถามว่าคุณหลินอยู่ไหนครับ ชิวยิงซ่านตอบว่าคุณหลินรอท่านอยู่ที่ลานบนยอดเขา เหล่าจางที่ยืนอยู่ใกล้ๆก็โค้งคำนับและกล่าวว่าคุณเย่คุณหลินสั่งให้พวกเราอยู่ข้างล่างอย่ารบกวนท่านงั้นเราจะไม่พาท่านขึ้นไปข้างบนนะครับ เมื่อทราบถึงความเคารพอย่างสูงที่ทุกคนมีต่อหลินหว่านเอ๋อเย่เฉินจึงพยักหน้าและกล่าวว่าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือครับทุกคนผมขึ้นไปก่อน จากนั้นเย่เฉินก็ขึ้นบันไดหินมาถึงลานประตูแง้มอยู่เหลือช่องว่างประมาณยี่สิบเซนติเมตรมองลอดผ่านช่องว่างนั้นไปเขาเห็นหลินหว่านเอ๋อกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นชาผูเอ๋อกำลังต้มน้ำและชงชาอยู่เขากำลังจะเคาะประตูเพื่อเป็นการแสดงมารยาทหลินหว่านเอ๋อซึ่งอยู่ข้างในก็พูดว่าคุณชายเชิญเข้ามาค่ะ เย่เฉินไม่รอช้าผลักประตูไม้หนักๆเข้าไปข้างในหลินหวานเอ๋อสวมชุดยาวสีขาวและเสื้อคลุมขนสัตว์สีขาวลุกขึ้นยืนโค้งคำนับทันทีที่เห็นเย่เฉินเดินเข้ามาบ่าวกำลังชงชาอยู่เลยออกไปต้อนรับท่านไม่ได้ต้องขออภัยที่ไม่ได้ไปต้อนรับนะคะ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่าคุณหลินเราเป็นสหายยามยากเป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทำไมคุณถึงสุภาพนักล่ะ หลินหวานเอ๋ยยิ้มหวานและกล่าวว่าไม่ว่าจะอย่างไรมารยาทก็สำคัญเสมอคุณย่าสอนบ่าวมาตั้งแต่เด็กว่าแม้หลังจากแต่งงานแล้วก็ต้องสุภาพกับสามียิ่งไปกว่านั้นท่านคือผู้ช่วยชีวิต เย่เฉินส่ายหน้าอย่างหมดหนทางพร้อมกับรอยยิ้มแห้งๆพลางถอนหายใจคุณก็เป็นผู้ช่วยชีวิตผมเช่นกัน เมื่อพูดจบเขาก็ละทิ้งความสุภาพกับหลินหวานเอ๋อและนั่งลงตรงข้ามกับเธอ หลังจากนั่งลงเย่เฉินก็เงยหน้ามองต้นชาเขียวชอุ่มเบื้องบนก่อนจะอุทานด้วยความประหลาดใจว่านึกไม่ถึงเลยว่าแม่ชาผูเอ๋อผู้นี้จะมีพลังชีวิตที่เหนียวแน่นเช่นนี้แม้ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นเช่นนี้มันก็ยังคงงดงาม หลินหวานเอ๋อพยักหน้าและยิ้มถึงแม่ชาผูเอ๋อจะผ่านภัยพิบัติสวรรค์มาได้แต่ตอนนี้นางกลับกลายเป็นอมตะแล้วสภาพอากาศปกติจะไม่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของนางนางเพียงแค่รอคอยภัยพิบัติสวรรค์ครั้งต่อไปอย่างตั้งใจ หลังจากนั้นนางก็เติมชาลงในถ้วยชาจนเต็มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยื่นให้เย่เฉินพร้อมกับกล่าวว่าคุณชายลองดูสิว่าแตกต่างจากเมื่อก่อนหรือไม่ เย่เฉินยกถ้วยชาขึ้นจิบสัมผัสได้ถึงพลังชีที่ห่อหุ้มอยู่ในกระเพาะเขาถอนหายใจดูเหมือนว่าพลังชีจะยิ่งเข้มข้นกว่าเดิมเสียอีกแต่มันยังห่างไกลจากการฝึกฝนได้อย่างแท้จริง หลินหวานเอ๋ยยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลค่ะคุณชายอีก สามถึงห้า ปีต้นชาผูเอ๋อจะเติบโตงอกงามร่มรื่นไปทั่วลานบ้านแห่งนี้เมื่อถึงตอนนั้นพลังชีภายในใบชาจะเข้มข้นยิ่งขึ้นและเมื่อนั้นมันจะสามารถช่วยท่านได้อย่างแท้จริง หลังจากนั้นเธอปลอบใจเย่เฉินว่าสำหรับคุณชาย สามถึงห้า ปีเป็นเพียงชั่วพริบตามันจะผ่านไปไวเหมือนโกหก เดิมทีหลินหวานเอ๋อตั้งใจจะบอกว่าอายุขัยของเย่เฉินน่าจะอยู่ได้หลายร้อยปีหากเขาไขความลับของแหวนได้อาจถึงพันปีเลยทีเดียวในบริบทของอายุขัยนับพันปี สามถึงห้า ปีนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย บทที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า อย่างไรก็ตามคำพูดเหล่านี้ทำให้เย่เฉินรู้สึกแปลกๆ สามถึงห้า ปีจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆได้อย่างไร หากเขาไม่พบเซียวซูหลันเขาคงรู้สึกว่ามันยาวนานเกินไปอาจเป็นหลายปีสิบปีเขาไม่ได้ปรารถนาพลังชีจากต้นแม่ชาผูเอ๋อแต่หากต้องรอเซียวซูหลันถึงสามหรือห้าปีเพื่อตามหานางเขาก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดได้อย่างไร หลินหวานเอ๋อเห็นความกังวลบนใบหน้าของเย่เฉินสติปัญญาอันเฉียบแหลมของนางตรวจพบสิ่งผิดปกติในทันทีนางจึงถามด้วยความกังวลว่าคุณชายท่านมีเรื่องกังวลเหรอคะ เย่เฉินพยักหน้าถอนหายใจเบาๆแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเซียวซูหลันและครอบครัวสามคนที่ไปจากจินหลิงให้นางฟัง หลังจากได้ยินเช่นนี้ หลินหวานเอ๋อรู้สึกประหลาดใจในตอนแรก แต่แล้วนางก็ตระหนักได้เธอพูดว่าพ่อบ้านถังแอบปกป้องคุณชายมาหลายปีแล้ว และเขาเป็นหนึ่งในคนที่รู้จักคุณชายดีที่สุด ถ้าเขาจะซ่อนคุณชายเขาจะต้องทำได้ดีกว่าใครๆแน่ๆดังนั้น ฉันไม่คิดว่าสถานการณ์จะดูสดใสนัก เย่เฉินถอนหายใจ ผมรู้ว่ามันดูไม่ค่อยสดใสนักแต่ผมก็ยังอยากพบซูหลันโดยเร็วที่สุด ผมไม่รู้ว่าคุณหลินจะช่วยวิเคราะห์สถานการณ์และให้คำแนะนำได้ไหม อย่างน้อยที่สุดคุณก็น่าจะบอกโชคลาภให้ผมได้ หลินหวานเอ๋อรู้สึกปวดใจเมื่อเห็นสีหน้าสิ้นหวังของเย่เฉิน เธอหยิบเหรียญทองแดงเก้าเหรียญออกมาจากอก เก็บเศษเหรียญบนโต๊ะน้ำชาครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยๆกระจายเหรียญทองแดงเก้าเหรียญบนโต๊ะ จากนั้นเธอจ้องมองเหรียญทองแดงเก้าเหรียญด้วยสีหน้าบึ้งตึง สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสน เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถาม คุณหลินรูปแฉกหมายถึงอะไร หลินหวานเอ๋อขมวดคิ้วพลางกล่าวว่า แปลกมาก มันแสดงรูปหกเหลี่ยมสองอันที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นคือประตูแห่งชีวิต และประตูแห่งความตาย ในเมื่อท่านกำลังมองหาใครสักคน ประตูแห่งชีวิต และประตูแห่งความตาย จึงหมายถึง การตามหาใครสักคนอย่างง่ายดาย และการงมเข็มในมหาสมุทรตามลำดับ นี่ เย่เฉินรู้สึกสับสนและถามอย่างไม่ตั้งใจ คุณหลินรูปหกเหลี่ยมแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน นี่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยไม่ใช่หรือ หลินหวานเอ๋อนับนิ้วอย่างเงียบๆด้วยความงุนงงมากขึ้นเรื่อยๆ เธอพูดด้วยความสับสนว่ารูปหกเหลี่ยมนั้นบ่งบอกเช่นนั้นจริงๆ ส่วนเรื่องว่าจะหาคุณนายเย่เจอได้หรือไม่นั้น รูปหกเหลี่ยมนั้นบ่งบอกถึงหนึ่งชีวิตและหนึ่งความตาย กล่าวอีกนัยหนึ่ง คือมีความเป็นไปได้สองอย่างเท่าๆกัน คือยากมาก หรือง่ายมาก และปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความเป็นไปได้ทั้งสองนี้อยู่ที่คนคนเดียว เย่เฉินถาม นี่หมายความว่าอย่างไร หลินหวานเอ๋อกล่าวว่า ทั้งประตูแห่งชีวิตและประตูแห่งความตายถูกควบคุมโดยคนคนเดียว หากคนคนนี้เปิดประตูแห่งชีวิตการตามหาคุณนายเย่ก็จะง่ายดาย หากคนคนนี้เปิดประตูแห่งความตาย การตามหาคุณนายเย่ก็จะยากลำบากยิ่งนัก เย่เฉินอดสงสัยไม่ได้ นี่ไม่ได้หมายถึงถังซื่อไห่และผู้บงการเบื้องหลังเหตุการณ์นี้หรือ พวกเขาควบคุมทุกอย่าง ก็ไม่เชิง หลินหวาน เอ๋ออธิบาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านถัง หรือผู้บงการของเขา ทั้งคู่ต่างก็เป็นตัวแทนของประตูแห่งความตายในรูปแฉกนี้ แม้ว่าพวกเขาจะมีอำนาจช่วยคุณชายตามหาคุณนายเย่ได้ แต่พวกเขาก็คงจะไม่มีวันทำเช่นนั้นจริงไหม พวกเขาพยายามอย่างยิ่งที่จะพรากคุณนายเย่ไปจากคุณชาย พวกเขาจึงไม่อยากให้ความพยายามของพวกเขาสูญเปล่า มันเหมือนกับมีคนถูกลักพาตัวคนลักพาตัวคือประตูมรณะของเหยื่อ ถึงแม้พวกเขาจะสามารถไว้ชีวิตเหยื่อได้ แต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เหยื่อจะมีอำนาจไว้ชีวิตพวกเขา เพราะประตูมรณะของพวกเขาอยู่ที่ตำรวจหรือบุคคลที่สาม เย่เฉินพยักหน้าทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่า นั่นหมายความว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถมีอิทธิพลต่อประตูแห่งชีวิต และประตูแห่งความตายได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ผม ถังซื่อไห่และคนอื่นๆ หลินหว่านเอ๋อพยักหน้า ถูกต้อง เย่เฉินรีบถาม นั่นใช่นักสืบหลี่หรือเปล่า ผมขอให้เขาช่วยสืบสวนเรื่องนี้ ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเขาหรือไม่ ถ้าเขาไปถูกทางหรือถ้าเขาพบโอกาสสำคัญปัญหาจะคลี่คลายได้หรือไม่ หลินหว่านเอ๋อลังเล เออ ไม่แน่ใจ มีบางอย่างที่เธอไม่ได้บอกเย่เฉิน นั่นคือประตูแห่งชีวิต หรือประตูแห่งความตายเปิดออก ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของคนผู้นั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งทั้งประตูแห่งชีวิต และประตูแห่งความตายล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์ หากหลี่ย่าหลินได้รับมอบหมายให้สืบสวนคดีนี้ โดยมีคำตอบที่ถูกต้องนำไปสู่ประตูแห่งชีวิต และข้อผิดพลาดนำไปสู่ประตูแห่งความตาย นั่นดูเหมือนจะขัดแย้งกับสิ่งที่ปรากฏในรูปแฉก หากจะโทษหลี่ย่าหลินคำอธิบายที่สมเหตุสมผลก็คือหลังจากค้นพบประตูแห่งชีวิตแล้ว หลี่ย่าหลินลังเลที่จะบอกเย่เฉิน ในกรณีนั้นเมื่อประตูแห่งชีวิตอยู่ในมือซ้าย และประตูแห่งความตายอยู่ในมือขวา ชีวิตและความตายจะขึ้นอยู่กับความคิดเดียว แต่นั่นเป็นเรื่องจริงหรือ ทันใดนั้นหลินหว่านเอ๋อก็ลังเลที่จะยืนยัน